สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่ง อยู่ที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ด้านที่รถวิ่งไปนั่นคือคลองเลยพีพัฒน์ จากตรงนี้ไป 4.3 กม. นี่คือ ตรงเลียบคลอง5ฝั่งตะวันออกนะครับ จากด้านนี้ถ้าท่านขับรถมาจากฝั่งถนนรังสิตนครนายกคลอง5มีระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร จากเลียบคลอง5ท่านสามารถขับรถสะดวกได้หลายเส้นทาง ส่วนที่ดินที่ผมจะพาทุกท่าน ไปดู อยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามนี้ครับผม ชื่อว่าซอยคลอง5ฝั่งตะวันออกซอย 54 จากปากทางตรงนี้เข้าไปหาที่ดินมีระยะ 450 เมตร จากหน้าที่ดินท่านสามารถเดินทางเข้าได้ 2 เส้นทาง ด้านนี้คือฝั่งคลองแอนนะฮะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ ท่านสามารถเดินทางเลือกเดินทางได้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งเลียบคลอง5หรือฝั่งคลองแอน ด้านฝั่งคลองแอนเนี่ยผมก็ติดป้ายนะฮะให้ท่านใดที่ขับรถผ่านไปผ่านมาด้านฝั่งคลองแอนเนี่ย ได้เห็นป้ายอย่างชัดเจนถึง2ป้ายนะ จากฝั่งคลองแอนเข้าไปหาหน้าที่ดินนะฮะมีระยะ700 เมตร ส่วนรายละเอียดของที่ดินจะถูกอกถูกใจขนาดไหน ไปดูรายละเอียดด้านในพร้อมๆกันเลยครับ พิกัดที่ดินจะเริ่มต้นจากจุดนี้ พิกัดตั้งอยู่ที่ ซอยคลอง5ฝั่งตะวันออกซอย54ตำบลคลอง5อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ที่ดินมีหน้ากว้าง 23 เมตร ลึก 60 เมตร ตรงหน้าที่ดินผมได้ติดป้ายไว้ให้ท่านที่ขับรถเข้ามาดูที่ดินเห็นป้ายอย่างชัดเจน ที่ดินมีเนื้อที่ 350 ตารางวา ราคา 4,000 บาทต่อตารางวา ราคาขายทั้งแปลงอยู่ที่ 1,400,000 บาท ที่ดินเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศเหนือ โฉนดพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีนักกรมที่ดินคนละครึ่ง จากหน้าที่ดิน มีระบบไฟฟ้าระบบประปาผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อย จากหน้าที่ดิน หมุดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับวันที่มีการซื้อขายจริง มีการสอบเขตวางหมุดให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง ผมพาทุกท่านเยี่ยมชมรายละเอียดด้านใน ว่าที่ดินจะถูกอกถูกใจขนาดไหน จากที่ดินนะครับเป็นร่องสวนเดิมนะครับผม ถ้ามีการปลูกสร้างนะฮะอาจจะมีการถมดินนะขึ้นมาบ้างนะฮะ ประมาณสักเมตร 20นะฮะ เพื่อความสวยงามของที่ดินนะครับผม จากหน้าที่ดินนะครับยังตั้งอยู่ใกล้ชุมชนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะฮะก่อนถึงหน้าที่ดินนะครับ หรือว่าจะเป็นด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็ติดกับโครงการบ้านเดี่ยวนะฮะมีเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนนะท่านใดนะครับที่ต้องการที่ดินนะครับ ซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านสวน หรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรหรือจะซื้อไว้เพื่อเป็นมรดกให้กับทายาท หรือจะซื้อไว้เพื่อการลงทุน ที่ดินแปลง350 ตารางวาแปลงนี้ ผมว่า เป็นแปลงหนึ่ง ที่เป็นทางเลือกหนึ่งให้กับทุกท่าน ที่ดินยังตั้งอยู่ใกล้กับธรรมชาติ ด้านหน้านี้เป็นนะครับทุ่งนานะฮะกำลังเขียวชอุ่ม ที่ดินยังตั้งอยู่ใกล้สถานที่สำคัญ วัดปัญญานันทาราม 5.3 กม. สนามกอล์ฟอัลไพน์ 5.8 กม. โรงพยาบาลคลองหลวง 8 กม. สถานีตำรวจภูธรคลอง5 10 กม. มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต 21 กม. ดรีมเวิลด์ 22 กม. ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 27 กม. ท่านใดสนใจที่ดินสามารถสอบถามได้ที่ 0870168991 Line ID 5959 TWE YouTube TNM 2 Channel เพจ TNM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ